โอ้ยพี่น้องกระโดดกระโดดกระโดด ได้บ่อยู่บ่อยู่บ่โอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม ตะไนห้วยราชครับผม ถ่ายตะลอนตะลอนครับติดตามครับผมตั้งเพจกับตะไนพาตะลอนครับพี่น้องมือนี้มาเบิ้ง มาเบิ้งครับผมมือนี้น่าจะถือกหลายพาพี่น้องจอบอยู่นี่แหละครับผม นี่ นี่โอ้ยโดดยังยังยังเลย สุดยอดสุดยอดครับผมเมื่อกี้นี่ อือเอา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 อีกเอาอีกครับผมเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเพื่ออยู่ในกระสังบ่เอาขึ้นมาครับผม เออในกระสังบ่เอาขึ้นมาครับ เอ่อ ไปเบิ่งหม่องขายก่อนมาเพิ่นว่าไอ้บ่ทันได้มีคนขายครับ ลุงก็สิย้ายรถแม่นอยู่ลุงเพราะว่าลูกค้าบ่มีหม่องจอด เฮาต้องหาหม่องให้ลูกค้าจอดรถครับ
ไม่บอกว่าจะจอดแป๊บเดียว
ขายแล้วครับผม มาขายแล้วป้าครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแต่เช้าคุณบ่นี่
มาแต่เช้าแต่ไม่ค่อยได้
มื้อนี้มาแต่เช้าอุ้ยมื้อนี้คือตัวใหญ่เมื่อวานนี้มื้อแรกถือบ่ผมไปแล้ว
ไม่ถูกไม่ถูก
บ่ถูกเนาะถือว่าส่งครับ
เมื่อแต่เว้น
ส่งส่งมื้อนี้สิสิขึ้นมาว่ะคันมันแดดออกเนาะ
แม่น
ผมเบิ่งส่งว่าป่าสิขึ้นอยู่คันแดดออกมันคือบ่แดดล่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องของเพิ่นถึงยงยางยงยางเลยเมื่อกี้นี่แหม
เจ้านั้นถูกตลอด
เออ
ตลอดเขาอะ
เอ้ยบ่เงียบบ่เงียบบ่เงียบเอาลองมาจากตาดู
อาที่เบิ่งเลยลูก
พี่น้องยุไอ้เพิ่นโชว์ครับผม เมื่อกี้นี่
เอาถือที่ไงกินใช่ไหม
อึ๊บ เงียบเพิ่นบอกเงียบเงียบอีหลี เงียบอีหลีเงียบอีหลี เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่แดดออกก่อน แดดออกก่อนแดดออกก่อน อ้าวอ้าวมีเสี้ยนสะดุ้งฟังนักบุญเอาป่ามาสู้ครับไม่ยังกัน เฮ็ดเฮ็ดพวกบอกเฮ็ดหยังล่ะแม่นเฮ็ดหยังล่ะ สีเบิ้งป่าสีเบิ้งป่า <laughs> เอาเห็ดมาอ่างก่อนบุ้ยพี่น้องครับผม
ใช้ปลาเนาะมาขายมาขายจังได
นี่เด้ขายจังไดเอาเงินมาอีหยัง
เพื่อนมันอยู่ฝั่งไหน
นี่ครับผม ป่าครับไปเอาไปไปเขาจะซื้อแล้วอืมไป
บ่ต้องคัดสี่สิบบาทไปไป
<laughs> ขาใส่เลยขาใส่เลยโอ้ยกสะดุ้งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามครับผม แฟนเจแฟนเจนวลครับผม ได้หลายได้หลาย สวงสร้างอีกบ่ครับผมมีกระโดดอีกแล้วพี่น้องมีกระโดดอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับผมงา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 มโอ้ยยังมือเศร้านี่ตัวใหญ่ครับผม มีตัวใหญ่นะครับเอ้ย เอ้ย โอ้ยมันหมานครับมันหมาน ทั้งนึงนั่งกินข้าวเสืออยู่ครับ <laughs> หุ่นนั่งหุ่นครับผม ยังบ่ได้เตรียมพร้อมครับกำลังแต่งตัวอยู่ครับผม เออเอาติดตามเจ้าเดียวก่อนครับมา โอ้ มันหมานเลยครับมันหมานนี่มันหมาน เดี๋ยวลงไปไหมครับผมพี่น้องกำลังเอาลงไปไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาติดตามใกล้ๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหักบ่นี่ อย่าหักเด้อ อย่าหักเด้อ เหยียบเหยียบตามไม้เนาะ พี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆครับผม มีคนถามว่าได้บ่ว่าซั่นได้ซื้อบ่แค่นั้นแหละ <laughs> มามาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆครับผมโอ้ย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 พี่น้องครับผมมาเบิ่งใกล้ๆโอ้ย เป็นจังไดครับเป็นจังได เสี้ยนมานครับผมนี่เสี้ยนมานเอาเนื้อตักบัดนี้เนื้อตัก เอ้ยกระโดดมาทั้งหุ่นผมว่าทั้งหุ่นก็ต้องกระโดดเนาะ เดี๋ยวติดตามทั้งสะดุ้งก่อนครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พี่พี่ นี่เพื่อนใส่แน่นลงแน่นี่ครับผมพี่น้อง ลุกขึ้นมา อุ้ย พี่น้องเบิ่งเอาครับผมนี่ เริ่มได้หลายแล้วครับ หลายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเบิดมือครับผมอยู่นี่เบิดมือพี่น้อง <laughs> อยู่นี่เบิดมือติดตามครับผม ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะครับผมโอ้ยพี่น้องโอ้ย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 งวดนี่แม่แนวตักอยู่ไสแนวตักอยู่ไส ว่าแต่เป็นป่าบ่ถือครับผม แต่สวนวางในทั้งเจ้า สายหัวอุ้ยงวดนี่ถือหลายครับผม ข้าจะคุยกันที่ละบังหัน อุ้ยข้าจะคุยกันกระโดดออกตั้งหัวหลาย โอ้ยพี่น้องโอ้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 บ่แม่เอาไหมเอาไหมครับผม เอาไปติดตามไผเลยบาทนี่ติดตามตาเซียนในเฮานี่แหละชื่อคือกันครับผม นายกับนายครับ ที่จริงผมก็ซื้อนายแหละเขาจะมาเปลี่ยนให้เป็นนายครับผม อืม เอาลงไปครับผม เร็ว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 ทั้งหุ่นกระโดดเอาเสี้ยนตีกับพ่อเสี้ยนตีบาททั้งหุ่นครับผม เอาป่าไปเที่ครับผมสิขายครับ มามามาไปเบิ่งมันเที่ก่อนครับผมโอ้ยถือคักถือแน่ครับ บางหนึ่งหันแหมกระโดดออกกับบางนั่นเนาะ กระโดดออกหลายดิมึงหันน่ะ เอาเอาพี่น้องครับผมมั่นแท้ต่อไปนี้ครับผม เอาสิติดตามทุกๆคนครับแต่ว่าตอนนี้ติดตามทั้งนี้ก่อนครับ บางหันกระโดดยึงย่างยึงย่างว่าโอ้ยถ่ายนั่นกับบ่ทัน นิ่งๆเนาะที่แรกเนาะคือสิบ่ถึงเนาะ
กันโอ้
อย่างไหนจังยุ่งย่างยุ่งย่างขึ้นมานี่แม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไม่หมุน
ไปทางไหนมาทางไหนถึงมือนี่ ไม่
ใช่ไม้น้อยใช่ไม้น้อย
เห็น บ่มาหาวันตีแห่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ
นี่มันม้วนมันม้วนเลยเอ้าเทไหม
เออทีแล้วทีแล้วเออนี่ครับผม โดดยุ่งย่างยุ่งย่างเลยครับผมเอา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 
เจ้านายพวกเอาอ่ะเจ้านาย เอากิโลเจ้านาย
ขายไปขายไปครับผมพี่น้อง
เอาจัก
เอาพี่น้องครับผม ถืออีกแล้วถืออีกแล้วผมไม่ได้ลงไปครับอืม โอ้ยเลยบ่ทันเลยเลยบ่ทันเลย เลยบ่ทันเพื่อนเลยครับผมพี่น้อง เอาตักก้อนครับผมปล่อยไปก้อนปล่อยไปก้อน ลงไป มีสองสะดุ้งมาใกล้กันแล้วบ้านนี้ ทีนี้ไปใส่พุ่นครับป่า เมื่อกี้มันยังลบไปฟังพุ่นอยู่ครับ บ้านนี้ลบบ่ได้แล้วบ้านนี้มีสองอันแล้วครับผม มีหยัง สะดุ้งติด เอาปล่อยลงไป เดี๋ยวรอรุ่นครับผม
หมดเงินเหรียญแล้วนะจ๊ะไม่มีเงินเหรียญแรกแล้วนะคะ
ว่ามีเงินทอนบ่บ้านนี้ <laughs>
ดีจะเอาเงินทอนจากบ้านมา
อืม
มื้อนี้ก็
ฟังตรงขามเต้นครับผมมีกระโดดให้โชว์อยู่เอาเอาพุ่นไปพุ่นอีหลีบ้านนี่ไปพุ่นอีหลี ไปพุ่นอีหลี พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอ้ยพี่น้องครับมาอยู่ใกล้กันจังซี่คนเราฟังหนีบ่พ้นบ้านนี่ หนีจากนี่ไปฟังพุ่นหนีจากพุ่นมาพี่แล้วบ้านนี่ แต่กี่มีอันไอ้เฮาลงอันเดียวครับ พอมันหลบจากข้างนี้ไปก็ไปเลยอ่ะหลานครับผมบ้านนี่ไปบ่ได้แท้ เอา เอาอยู่ใกล้กันก็ได้เฮือนครับผม เอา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 ไม่ยังป้าไม่ยังไม่ยังโอ้ไปซอยกัน ไปซอยกันเลยพุ่น <laughs> โอ้ยบุ้ยเบื่อครับผมป้ากับลุงซอยกันครับผม เอ้ย ซอยกันซอยกันพูดเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าเลยครับ <laughs> พี่น้องทั้งหมดกระโดดทั้งหมดกระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้วเอาเอาตักตัก ทั้งนี้ถือบ่ แต่ทั้งบุญถือครับผมพี่น้องทั้งบุญถือทั้งเฮาก็ถืออยู่ แห่งบ่แห่งบ่ทอทั้งบุญครับ
มันคู่กันมั้ง
ยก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 ครับผมตักตัก เอ้ยพี่น้องครับผมถือถือถือครับถือ เอาปลาเริ่มมาครับผมพี่น้องม้วนม้วนครับผมอุ้ย ตักบ่เบิดตักบ่เบิด ตักบ่เบิดเลยต้องตักสอง โอ้แนวตักมันหน่อย <laughs> เพิ่นบอกว่าแนวตักมันหน่อยครับผมมันเลยต้องมันเลยต้องตักเทื่อละหน่อยแม่นบ่ เอ้ยบัดจิว่าครับผมพี่น้องแม่ตักมันหน่อยว่าซั่น ได้หลายก็บ่ว่าดิโยนี่แค่นี้สิว่าได้หลายดิบอกว่าแนวตักมันหน่อยว่าซั่น เออมันเทลงยากนี่โอ้ยมันเหี่ยวออกป่ะนั่นน่ะ จะบ่ได้เฮ็ดไอ้แบบง่ายยาวเลยติ ต้องเฮ็ดแบบง่ายง่ายไอ้ ไอ้ทอลงเลยมันจังสิง่ายครับผม <laughs> แต่ว่าทั้งทั้งเกนวลเพิ่นเฮ็ดจังซั่นอยู่ครับหนูนี่สิตักอีกเบิ่งเอาเบิ่งเอาสิตักอีกครับตักบ่เบิดบางนึงหั่นตักบ่เบิดเพิ่นว่าแนวตักมันน้อย วุ่นยังเต้นสวดๆอยู่ครับผมตักไปรอบนึงแล้วเด้อนั่น ยังเต้นสวดๆอยู่ครับผม โอ้ยตักสองเทียตักสองเทียโอ้ยเชียบอกว่าตักสามเทียนะ <laughs> พี่น้องเพิ่นสิตักสามเทียบ่เด้อนั่นน่ะ โอ้ย เอ้ย อันนี้ ไม่อันเสียเวลาไอ้ตักปลาละเด้อบาดนี่ <laughs> เอาตั้งนี้ยกปางได้ตั้งนี้ สวดบ่ครับ บ่สวดครับผมตั้งผมยังตักสามเทียบ่ได้เบิด บ่ตักสองเทียบ่ได้เบิดครับผมสิตักเทียที่สามอยู่ เอายากเอาเอา <laughs> มันไม่หาผู้ซอยแม่ผู้ซอยไปไหน <laughs> พี่น้องครับผมยากยาก โอ้ยเนี่ยตักเอาไปหน่อยหลายเพียงสั่นแหละ เออป่าบุญเมืองป่ายังยังอยู่ครับตักไปสองเทียน่ะ เทยากมันว่าปากมันน้อยบ่ โอ้ยปากใส่มันน้อยกว่าอันเทตักเนาะมันก็เทยากแล้ว <laughs> ปุ่นน่าจะดุ้งอยู่ปุ่นน่าจะดุ้งกระโดดอยู่บนครับผม เอาเทลงไป ตักไม้มาตักไม้ โอ้ในในอันนั้นได้หลายเด้ออันที่เอาใส่ไว้อยู่หั่น ยังน้อยเอาขึ้นมาขายครับผม ตักเทียที่สามเทียที่สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งครั้งที่สามจะได้หลายส่ำใดครับ ซูมไปให้เบิ่งใกล้ๆครับผมโอ้ยังยังหลายอยู่เด้อนั่นน่ะ พี่น้องยังหลายอยู่นะครับนี่ครั้งที่สาม โอ้ย เบิดไป เบิดล่ะครับเอา ให้เพิ่นเทไปครับผมโดนโพด เพราะว่าเพิ่นเทโดน เทไป เทยากครับผมปากมันหน่อยเพิ่นว่า โอ้เสียงหัวทั้งหมด มาติดเกาะติดสถานการณ์ใกล้ๆอีกรอบครับผมเมื่อกี้ยึงยางยึงยางเลย ถ้าเบิ่งว่าเฮาลงมาสิมียึงยางยึงยางอีกรอบบ่ครับ <laughs> โอ้บางหันเนี่ยเนาะอู้ตักสามเทือครับผมพี่น้องอ่อนซ่อนครับ ซ่อนเลยครับกระเป๋าเงินหมดแล้วว่าเงินหายได้นี่ มีเงินหลายบ่พกมาหลายบ่ใหญ่มันหายเด้อ <laughs> เออ
ฮะ
ไม่ยังล่ะ ถุงเจนวลขาด <laughs> เอาปากขึ้นมาไม่ไม่เห็นว่าถุงขาดครับผมพูดอ่ะ
ถุงถุงปลาบ่แม่นถุงเจนวน
โอ้เออแม่นถุงปลาของเจนวลขาดครับผม <laughs> บ่แม่นถุงเจนวลขาด <laughs> บ่อยู่มากันปลาตกเล็กๆเลยนะโอ้ยบ่แม่นมันหลุดไปในน้ำไหลแล้วบ่ <laughs> โอ้เจนวลครับผมเพิ่นเอาปลาขึ้นมาขายเอาตั้งเฮาว่าจังได
ทุกคนเต็มนี้เห็นหยังวะ
ยังอยู่ตัวนึง ยังอยู่ตัวนึงครับผม
ไปโดนโพดวะ
ฮะ มันสูงบ่
บอกไปโดน
ดีแล้วครับผม พี่น้องเอาเอาเอาพี่น้องครับผมฟังทั้งบุญว่าจังได พี่น้องพร้อมกันทั้งบุญดีดบ่ครับผมเดี๋ยวเบิ่งทั้งนี้ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใกล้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 ดีดบ่ทั้งบุญตะสน บ่เข่าทั้งตะสนครับเข่าอยู่ทั้งตะไนครับผมพี่น้อง เอ้ย เอาตักเร็วๆโอ้ยครับผมข้าตะโวกันมั้งหัน <laughs> อีกแล้วอีกแล้วตักตะสนบ่เข่าครับผมเดี๋ยวล่อล่อพี่น้องล่อล่อ เออล่อ
ทำไมมากซึ่งหมานวะ
แม่นบ่ <laughs> เออแม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาลงไป กว่ายังล่ะ มาอีกแล้วครับผมมันกระโดดมันกระโดดให้เห็น ท่านบ่ท่านบ่ท่านท่านบ่ท่านครับผมดึงพร้อมกันบ่ท่านพี่น้องโอ้ยมันคือไปเร็วแท้
ต่ำแรงมันต่ำ
บ่ กระโดดนะครับมันตัวนึงกันมาจังซี่นี่แสดงว่ามันมาหลายอยู่ครับแต่ว่าเขาดึงมาท่านมันไปเร็วครับผมโอ้ยเสียดายครับพี่น้อง เอาไหมเอาไหมครับ มันสิมาเป็นมามาขึ้นมาแบบเป็นล็อตๆครับผมพี่น้องเอาท่านกับท่านเอาบ่ท่านกับผ่านไป <laughs> เออโมเมนต์วันจะมาหยุดให้ยกเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจว่าที่ยกได้ยกได้นี่ยกเอายกเอาโมเมนต์นะครับฟ้าวก็มีนะครับป่ามันแล่นผ่าน <laughs> พี่น้องก็เบิ่งยกเข้าใจว่าโอ้ยยกเอายกเอาครับผม เออมันสิยกท่านมันยังไงมันแล่นมาแล้วแต่จังหวะครับผมพี่น้องติดตามครับผมไปเรื่อยๆเออเพื่อจะคิดว่าใส่เออใส่หัวอาหารบ่ได้ใส่ครับผมธรรมชาติเลยครับท่านกับท่านบ่ท่านกับผ่านไปครับเอาไหม
ใส่หัวอาหารบ่บ่ได้
โอ้ยพี่น้องครับผมส่วงสร้างแล้วทั้งบุญครับผมทั้งนี้กับว่าทั้งนี้โอ้ยโอ้ยพี่น้องพร้อมกันพร้อมกันบังไผดีบังไผดี โอ้ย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 เอานี่เบิ่งใกล้ๆก่อนเอาเอาเจ๊กาเพิ่นครับผมเอาเอาเอาเบิ่งใกล้ๆก่อนครับผม
ก็ต้องพูดปรุงไง
อุ้ยพร้อมกันพร้อมกันพี่น้อง
ปรุงไงอยู่ปุ่น
ฮะฝูงไงอยู่ไส
ปุ่นแล้วว่าเขาต้อง
แม่นว่าอุ้ยนักบุญนักบุญพี่น้องโอ้ยโอ้ยเบิ่งเบิ่งนักบุญนักบุญโอ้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  เดี๋ยวข้าสะดุ้งข้าสะดุ้งข้าสะดุ้งเอาสะดุ้งลงก่อน ข้าสะดุ้งครับผมข้าสะดุ้งทางผมกำลังตักอุ้ยถือหลายถือหลายครับผม เอาบาทนี่เบิ้งครับผมสะดุ้งลงไปแล้ว
โอ้
ตักสิตักจักครั้งอีกเนาะบาทนี่เนาะอันแนวเทโอ้ยเปลี่ยนกระสั่งวะเจนวลนี่ใส่ เจนวลเจนวลเอากระสั่งมาเปลี่ยนกันเลย เทยากแล้วทั้งนี้ นี่ยกมันขึ้นได้หลายเนี่ยเนาะพี่น้องอันนี้สิตักสามเจ้าโอ้ยกระโดดครับผม
นี่คือไปถ้าพูดถึง
บัวทั้งหุ่นถือฝูง
โฟกัส
อืมโอ้ยกระโดดครับผม ตักไปแล้วหนึ่งครั้งถ้าเบิ้งที่อันนี้สิจักครั้งครับผม อยู่ข้างในล่ะเจนวน
อู้
โมแมนแนวแล้วโมแมนแนวแล้วเจนวนเอ้ยเอ้ย
เฮ็ดปากแคบโพดเว้ย
เออแมนอยู่ เออ
บ่ต้องอาบน้ำเด้อ
พี่น้อง ฮะ
หมุนไปหมุนมาบ่ต้องสนลงน้ำเด้อ
<laughs> เอา เท่ยากครับผม
ตักเอาทีละน้อยเด้อตักหลายบ่ได้
ตั้งหลายบ่ได้เท่ยากครับผมเบิ่งเอา
ดึงขึ้นอีกไปยัง
ถือกมือโอ้ยน้อยก็สิน้อยโพดเอาเว้ยเตี้ยละสองตัวไว้นี่แม่
ดึงขึ้นอีกแต่มันอยู่ในน้ำโพด
เออดึง <laughs> โอ้ยตัก <laughs> เท่ยากสิตักเตี้ยละน้อยมาสั่นพี่น้องพูดน่ะมันกระโดดพูดน่ะเอ้ย โอ้ยบาดนี้ครับผม เอาทั้งเฮากันยกขึ้นครับ เดือดอยู่ตัวหนึ่ง บ่ท่านครับผมพี่น้องแต่ว่าทั้งผุนตักบ่ได้แล้วอยู่ <laughs> ยากยาก เออบาทนี่บัตรที่แล้วง่ายบ่ล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยกระโดดอย่าให้มันออก <laughs> โอ้ยตุ่มๆมาเลย <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับตีกหลายครับครับผมบาทนี่เบิ่งแต่มันจมลงไปเนาะธรรมดาเฮายกขึ้นนี่มันบ่ตอนไหนนี่ อันนี้ยกบ่ขึ้นนะครับแสดงว่าถีกหลายอีหลี <laughs> เออเอ้ยครับผมพี่น้องเอาจังได เอา เอา <laughs> โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ย
ไอ้เจ้าของเจ้าของห้านเนี่ย เจ้าของห้านบ่มาเบิ่งเนาะ
เออเจ้าของห้างเจ้าของห้าง
ได้ย่างนะ
เจ้าของเนี่ยย่างไปให้ล่ะ <laughs> โอ้ยใหญ่เพิ่นฮู้ <laughs> วู้ยเบิ่งเอาครับผมถือกหลายครับผม อุ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาบ่เบิดสิ อุ้ยเอาเอายกขึ้นมาเฮา เพียงไหนสวงทางบ่บ่สวงครับผมทางผุนยังตักบ่แล้วอุ้ยกระโดดอยู่ตัวนึง บ่สวงครับตั้งผุนยังตักบ่ได้แล้วครับผุนเบิ่งผุนตักโซ่อยู่พุ่นน่ะอุ้ย พูดแล้วข้างล่างอีก
โอ้บ่แม่นสองโลสามสามโล
อ่า สิเทจังไดหั่น เอาไปได้หลายเทบ่ได้อีกโอ้ยเบิ่งเอาครับผมพี่น้อง เอาจังไดยายนวลให้เจนวลใส่
นวล ช่วยยกช่วยเทปลาด้วย
หาผู้ซอยครับผมหาผู้ซอย
ตักสาม ตักสามเที่ยวแล้ว
เออได้เทลงได้เทลง <laughs> โอ้ยมาทำไมมาซอยกันทำไม <laughs> โอ้ยเคอรี่หันโอ้ไปส่งปลาครับผม ทั้งคุณไปส่งปลาบ้านทั้งนี้ตักบ้านได้แล้วบ้านนี้ <laughs> เอ้ย ยังเกาะยังเกาะ
เจ้าไทยเพิ่งจะเพิ่งเดี๋ยวว่าโดน
เต็มคลิปเลยล่ะบ้านนี้ พี่น้องเบิ่งเอาครับผมหลายนาทีเด้อนี่ ตัก ตีข้างเดียวเบิ่งเอาครับผม อือได้หลายอีหลี
นี่เขาเรียกโดนฟู
อุ้ยโดนฝูงอีหลีครับผมนี่ยังบ่มันเบิดอยู่
ครับปีที่แล้ว
อุ้ย
ถ้าเนื้อย่างเขาเฮ็ดสถิติไว้หาข่อยเฮ็ดเจ็ดไหมมื้อนี้
ว้า
ทีเดียวเจ็ดโล
บาดโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมตักเบิ่งแล้วอยู่ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องยังบ่ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้นี่ยกแล้วยกอีกอยู่ครับ <laughs> ยกของเป่า
ไปยกสามเทียแล้วเจ้าบ่นี่เลย
ยกสามเทียถ้าเกิดยังตักสามเทียบ่เบิดสี่เทียนี่ครับผมเทียละโลสองโลโอ้ย
แล้ว ป่ามันตื่นเฝ้าตักให้เบิด
เบิ่งเอาครับเบิ่งอยู่ข้างล่างกระโดดครับผม
ตักสี่ทีแล้วน่ะตอนเย็นวัน
เอ้ยเบิ่งเอาโอ้ครับผมยังกระโดดอยู่หมดละ <laughs> เอ้ย เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดครับผมบ่ได้แล้วอยู่ครั้งที่สี่แล้วแม่นบ่ ว้าครั้งที่สี่แล้วเบิ่งอยู่ในน้ำยังไอ้ไอ้สะดุ้งยัง
แต่ข้อกัน
เนี่ยสะดุ้งยังจมน้ำอยู่ครับผม <laughs> ลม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 พัด
อย่าอาบน้ำเด้อ
เอ้ยพี่น้องครับผมถือคักถือคักครับผม เอาเท่เท่ไปเท่ไป
ตัก
พี่น้องเอ้ยเทียที่หาครับผม
ตักครั้งที่ห้าแล้วเนี่ย
เอาตักที่ละหน่อยอุ้ยเบิ่นเอาเบิ่งเนี่ย เอาอยู่คลิปเดียวนี่ละเจ้าผู้เดียวนี่ละเบิ่ง <laughs> อุ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยกระโดด เฮ็ดจังได๋สิตักเบิด เฮ็ดจังได๋สิตักเบิด <laughs> ยากเลยครับแนวตักเบิด <laughs> กับแนวไอ้ปากกระซังปากกระซังก็น้อยน้อย
มันนัก มันนักป่าไปเดี๋ยวก็ดึงไปปากมันก็ย่นลงไป
เออ ดึงเฮาเฮาดึงไว้ไอ้ทางล่างมันดึงลงไปมันก็ยุ่มเข้าไป <laughs> พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งป่าเพิ่นเทอยู่เฮาเบิ่งป่าอู้ยังกระโดดโซ่อยู่เบิ่งจังได๋ หาเที่ยแล้วเนาะ
เออ
ตักหาเที่ยเที่ยละสองโลเที่ยละโลครับผมเบิ่งเอาเอ้ย เอาล้ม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  <laughs> เอ้ยป่ากระโดดครับผม
อย่าอาบน้ำเด้อ
เอาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปบาดนี้ เบิดบ่ที่ข้างนี้สิเบิดบ่ บ่เบิด โอ้ยเบิดบ่ บ่เบิดดอก โอ้สุดยอดครับผมเมื่อกี้นี่สุดยอดครับ จังเป็นจังครับผมพี่น้อง ตักสี่หาเทียหกเทียนี่ นี่นี่นี่
มายกทีเทียแล้วไหน
เอาโอ้ยบ่เบิดดอก เอาตักเข้าไปหกเทียก็บ่เบิดครับผม <laughs>
ปลาสองวันงามปลาสองวันอ่ะ
เนี่ย เอาให้เบิดเลยนะ
สิบสอง
พี่น้องเพิ่นยกสะดุ้งมาขวางบ่เป็นหยังครับเพิ่นสิตักให้เบิดเบิ่งเพิ่นโดดแล้ว งูลมก็แห้งแต่ละตะไนบ้านนี้ นั่นตักเทียที่หกเพิ่นว่าตักให้เบิดสองกิโลป้าดตักไปงวดนี่สองกิโลครับผม อันนี้บัง
ไม่ใช่เกือบสิบโลนี่หรอ
เออเมื่อกี้นี่เกือบสิบโลเลยครับ ไอ้เมื่อกี้นี่เกือบสิบโลนะครับ
สนแกทำลายสถิติผมแล้วแกน่ะ อันนี้ไม่ใช่สิบโลแล้วนี่
<laughs> ว่างั้นผมเป็นเกือบแปดสิบโลมั้ง
โอ้
เอ้ย พี่น้อง
ผมทำไว้เจ็ดจุดห้าแล้วแกทำทำลายสถิติแล้วเนี่ย
คัก เออ ตักหกเทียเทียที่หกนี่เต็มเต็มเล่นน่ะนะ สองโลอยู่บ่เทียที่หกกัน เออถือคักถึงแน่ครับผมพี่น้อง เอาเอาลงมาไว้แซ่ไว้ก่อน <laughs> หาวิธีเทปากก่อนนะเจ้า
เรียกยายนวลดิจะโยนไปให้
<laughs> พี่น้องนี่เทียที่หกครับผมนี่กำลังเทอยู่นี่ครับ
กระสน เรียกยายนวลมาดิเอาถุงใหญ่มาจะโยนไปให้
กำลังเทอยู่นี่ครับ
โอ้อยู่ตรงนี้
เทียที่หกครับผม เออเอาถือได้หลายกะ
เอา
เพิ่นหมานครับผม เออเอาเทไปครับพยายามเทให้แล้ว <laughs> ไม่ยังละบัดนี้
เปลี่ยนถุงปลา เปลี่ยนถุงปลา
เออไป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 เอาไปเปลี่ยนโมเมนต์แนวแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่นเอาไปครับผมเพิ่งเพิ่นเอาไปว่าได้หลายได้หน่อยครับ ปาดยกไหวบ่ล่ะ ปาดป่าครับผมอืด ปุ่นยังท่านได้เทกับบนบักสองกิโลปุ่นบ่นั่น
ขึ้นไปเทคข้างบนเป็นหยัง
เอาอุ้มข้างล่างเอาเฮ็ดจังไดครับผมโอ้ยอ่อนซ้อนครับผม เอาผู้เดียวเนี่ยอยู่ในคลิปนี่ <laughs> เหมาผู้เดียวเลยนะ <laughs> เอ้ย
ยกยกยกไปพูดเบิ้ง
ปาดพี่น้องเบิ่งเอา
ยก
ปาดทั่วเอา ไปแล้วครับเพิ่นสิเอาขามเขาขามมาบ่ นี่มองขามอยู่บ่ อ๋อ เอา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 อุ้ยบ่ทันครับผมได้อยู่ มือมันต้องยกก่อน สงสัยครับผมพี่น้องล่อล่อครับผมเอาไหมเอาไหมอีกกำลังตัด โอ้ย มาเบิ่ง ไอ้สะดุ้งที่มันถือเมื่อกี้นี่ครับ ถือสะดุ้งเดียวครับผม โอ้ยแนวใส่มันหน่อยโพดแต่ว่ามันเท่ยากดอก <laughs> พี่น้อง ถือเมื่อกี้นี่เบิ่งเอาครับผมตักจักว่าจักเทียหกเทีย เออแนวใส่มันหน่อยโพด
นั่นแหละมีอันใหญ่เพิ่นหนึ่ง
มีอีกอันหนึ่งอยู่
อ๋อ โอ้อันนี้ไงเอาไว้ให้เอาไว้ปุ้ย
เอาไว้โชว์
ไม่ จะไปลองดู
บัว
คิดว่ามันจะไม่ถูกก็เลยลองดูเอาอัน้เล็กไป
เอ ยพี่น้องครับผมที่ถือบางหันนะครับนี่อุ้ย
ต้องเลือกไหม
ไซส์ใหญ่ๆเลยอ่ะ
ต้องเลือกไหม
เอาเอาเอาจัดไปครับผมเฮ็ดจังไรก็เฮ็ด เออ เอาจะไปติดตามต่อครับ เปลี่ยนมุมครับผม ขึ้นมามุมสูงแน่ครับ น่านน่านน่านนักบุญมีกระโดดครับผมมีกระโดดมีกระโดดมีกระโดดอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องครับผมพึ่งเอาขึ้นมาครับ
อ๋อนี่ใส่เหยื่อด้วย
เอาขึ้นมาเป็นสิบโลครับผม เออ เอาขึ้นมาเป็นสิบโล มัน บ่ได้ บ่ได้ใส่ได้ครับ บ่ได้ใส่เหยื่อเลย อ้าววิ่งผ่านนะครับนี่ <laughs> โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันเพิ่นมาอยู่ใกล้เพิ่นสงสัยว่าใส่เหยื่อล่อพร้อมบ่บ่แม่นครับผมป่ามันวิ่งขึ้นครับ เออโอ้ยพี่น้องครับผมโอ้
ติดกันแต่ทางนู้นได้ทางนี้ไม่ได้
ยสุดยอดครับผมพี่น้อง ก็แล้วแต่
เอาลูกพี่โชว์เลย
เออ
ทางนี้โชว์
พี่น้องครับผมโอ้ถืออีกแล้วครับผมแต่ว่าบาทนี้ประมาณสองโลได้อยู่เนาะ งวดนี้สองโลได้นะครับผมเอาละเอาแนวเท่
มันมันมัน
เพิ่นเอาแนวเท่ใหญ่มาแล้วบาทนี้เท่ง่ายแล้วครับมาบาทนี้ถืออีกแล้วโอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง มันมันครับมันมัน เออ แดดแห้งครับ ป่าเศร้าขึ้น พี่น้อง เอ่อเดี๋ยวขอจบคลิปพักซ้ำนี้ก่อนครับ มือนี้ คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนครับผม เออ เดี๋ยวติดตามครับช่วง บ่ายค่ำๆอ่อนๆกว่านี้ครับ ตอนนี้ป่าเศร้าขึ้นครับผมพี่น้อง คิดว่านะบ่ค่อยถือแล้วครับ ติดตามครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม ว่าสิมานกันบ่ช่วงแรงครับ ติดตามครับผมสวัสดีครับผม นี่เริ่มนั่งเลยเห็นบ่นี่มันบ่ถือแล้วครับแดดเที่ยงเที่ยงมันสิเริ่มถอยครับ เริ่มหยุดแล่นอ่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายครับพี่น้องเอาเอาเอาอีกบาทมึงดูอีกบาทมึงดู เออก่อนจบคลิปเนี่ยโด่งเด้งบ่ บ่โด่งบ่เด้งเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวมันพักเข้ากับพักครับผมติดตามครับผม